คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องไปขอโชคขอลาภนำปู่วัดป่าอุดรเด้อครับผม ครับปู่กับเมตตาให้แนวทางตัวเลขมาแล้วครับผม กับจะเป็นตัวใดไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำปู่ครับผมแอดมินน้ำเชียร์กะตามมาให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมครับก่อนที่เบิ่งตัวเลขปู่ก็แอดมิน เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางตัวเลขให้ครับผม ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขปู่วัดป่าอุดรกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่วัดป่าเด้อครับผม
มาตรงหน้าเราบอก
มาละปู่มาฮอดแล้วครับผม
โอ้
ครับ
ฮ้อนไว้ก็ละฮ้อนแดดบ่
อันมื้อนี้ฟ้าครึ้มดีอยู่ปู่ครับผม
ให้อยู่ขันว่าสันอากาศเย็นๆเนี่ย
ครับ อากาศกำลังดีครับผม
ยังมาแรง
อัน ปู่ครับ อันมื้อนี้ลูกหลานก็สิมาขอแนวทางขอเลขนิมิตปู่คือเก่าครับผม
จังว่าปู่ก็ถ่าอยู่
เพื่อ พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภครับผม
วันว่าสิปล่อยแต่วันที่20วัน
ครับ
26ละมื้อนี้ก็เท่าใดแล้วเหรอ
มื้อนี้27ครับปู่
27แล้วเนาะ
ครับ
ปู่ก็บอกแต่พุ่นละว่าสิปล่อยวันที่26กับ 27ปู่มีอัน
ครับ
แนวทางให้อยู่แต่ว่าเป็นอัน เป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์แม่ปู่ฝันอีกแม่ฝันนั่นยังไอ้โยมว่าคนว่าจังไดบอกเมื่อกี้นี่เว้าสู่ปู่ฟังมัน
อ๋อ อันงวดว่างหันเนาะปู่ 37นั่นไปเข้าออมสินเนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่ทางวัดก็
ครับ
เพิ่นซื้อได้เพิ่นก็ซื้อได้อยู่
วันนี้
เขาเจ้าซื้อก็ซื้อ 773เลยบ่แม่นบ่
เลข ครับผม
โอ้ออก 73เลย37
377
73 37ปู่ก็ว่าอยู่เอ๊ะมันเลขออกบ่ตรงมื้อนี่มัน ไปออกวันที่16เนาะมันนั่นมันทู่บัดนี้มันออกวันที่17บัดนี้มันก็ออกแค่วันที่16แค่นี้เนาะออกออมสินเนาะ
ครับ ครับปู่
มีก็มีทั้งวัดมีผู้เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าได้อยู่แต่ว่าผู้ซื้อบ่ได้ ปู่มีแต่บอกซื้อเด้ปู่เอาบ่ได้เอาแบบเพิ่นเขาเจ้าเอาบ่ได้นะ
ครับ
ปู่มีแต่ให้แนวทางไปซื้อคือกันคนมาทานมาถวายปู่จังไปรับได้นะ
ครับปู่ สาธุปู่
ปู่ฝันจังซี่
ครับผม
โทรศัพท์ปู่ อัน จักเป็นยังไงจักผู้ใดเหยียบแตกแล้วนิมิตขึ้นคือมันแตกแล้วนะ
ครับ
เขาคือจังเขาเหยียบแตกแล้วนะปู่กันไปบายเบิ่งบัดนี้ บายเบิ่งกัน หัวออกจากกัน แตกออกมาเลยไหมมุนเลยไหม
โอ้ ครับ
อ้าวคือจังซี่เนาะตายบัดนี้ว่าจังได๋สิมีโทรศัพท์ใช้บัดนี้ยังบ่มีเงินสิซื้ออยู่ซั่นดอก
ครับผม
ตายคือเป็นซี่เนาะบัดนี้วะ ปู่ก็เลยหูเมียเลยนะ
โอ้ ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์
บางทีปู่ก็เลยว่ามันสิบ่แม่นเลขโทรศัพท์นี่บ่ซั่นเด้คันบ่ซั่นบ่มาฝันเกี่ยวหน้าบัดนี้ซั่นดอก
ครับผม
บัดนี้ปู่ก็เลยมานิมิตได้เด้บัดนี้ มานั่งสมาธิแล้วมานิมิตได้
ครับ
มันฝันตรงกันบัดนี้ อันที่ได้เป็นโตเลยบัดนี้
อ๋อ ครับผม
ปู่มานั่งได้อัน เป็น178บัดนี้
178 178
เขียนลงเลย178ปู่มานั่งได้เป็น178
ครับ เบอร์โทรปู่นี่ ลูกอันให้ปู่บอกให้ฟังหนะครับผมมีตัวใดเนี่ย
เบอร์โทรปู่นี่เอาแต่ทั้งท้ายมันนี่คือมันเอาแต่4ตัวนี่มันจะเป็นเลขตัวเดียวกันไหมมันมี3 8 7คันเฮากลับทางนี้ก็มี3 7 8นี่ไหมมันเลขตัวเดียวกันไหมเลข4ตัวอยู่นี่ไหม
อ๋อ387 378
โอ้ลมแห้งเนาะเสียงดังพวกกระบอก
ครับ
อ๋อลมแห้ง
แต่ว่าปู่อันสัญญาณปู่ได้ชัดเจนอยู่ครับผม
ชัดเจนอยู่แต่ว่าเสียงลมพวก
ครับ อ๋อเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
สลับกันอยู่
สลับกันอยู่
ครับ แต่ว่าปู่ อันให้น้ำหนักไปที่ตัวใดครับผม
แต่หวดนั่นปูให้หวดแรกกัน โยมที่โยมบ่ได้รับสายปูบ่ได้ลงน้ำมัน
ครับ
หวดนั่นปูให้135มันก็ออก235เนาะ
ครับผม
หวดที่แรกได้เหรอปูบ่ได้โทรไปหาโยมที่โยมบ่ได้เอาน้ำปูหวดนั่นไหม
ครับผม
วันนี้ปูเลยสงสัยตัวนี้เด้
สงสัยตัว
ตัวหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย
ครับ
ปูสงสัยว่าเลขหนึ่งมันจะชอบเปลี่ยนแปลงคือวันนั้นมันผิดพลาดนะปูเลยให้อยากยับ จากคันมันขึ้นก็สิเป็น
อืม
คันเป็นขึ้นก็สิเป็น2 278คันมันลงก็สิเป็น0 078นะ
ครับ
เพราะว่าผู้สงสัยตัวนี้อันผู้สงสัยตัวใดล่ะมันสินั่นลดนะ
โอ้ปู่ไปให้น้ำหนักที่เลขนิมิตตัวนี้ ก็คือซื้อขึ้นซื้อลง
แม่น แม่น
078 278 กันนำ
กันตัวเลขหนึ่งทั้งหน้านี่ล่ะ
ครับ
คือว่างานนั่นตัวนั้นล่ะปูก็มีแต่เว้าซื่อๆบ่ได้บอกย้ำอันนี้เนาะ ตัวอัน
ครับผม
957นั่นแม่ปูบ่ได้ย้ำเตียวนั่น
ครับ
ปูบ่ได้ย้ำเลข7กับเลข1ตัวเดียวกันปูบ่ได้ย้ำคักปานนี้นะ
แม่นครับปู่
กันว่าซั่นเลขปูเข้า3ตัวเด้เมื่อกี้นี่
ครับ อันปู่ครับ อัน ปู่นิมิต กับอันปู่ฝันนี่ อันใดมาก่อนกันครับผม
อ่า อันนิมิตกับฝันนี่ที่
ครับผม
โตฝันสิมาก่อน
โอ้ฝันก่อนครับผมฝันว่าโทรศัพท์พัง ครับ เบอร์โทรปู่เป็น387 378นี่เด้อครับผม ครับ
นั่นล่ะปวดจ้านั่นปู่ก็เลยมานิมิตนั่งนิมิตได้เอ้า ปู่ก็เลยมาว่าเอ้าแม่นเลขตัวเดียวกันตัวนี่สนอง
ครับ
เพราะว่า จับคู่ออกน้ำเด้อจับออกกัน7 7 8 8 7นี่จับคู่ออกน้ำ
สองตัวครับผม 7887
จับเป็นสองตัวนะเนี่ย เพราะว่าปู่แต่ว่าเลขสองตัวนี่คือปู่มั่นใจเต็มร้อยได้เด้ ตัวเลขสองตัวนี่78 87เนี่ย
ครับผม
เพราะว่าดูโทรศัพท์มันก็มี78 87คือกันแม่นว่าปู่เลยมั่นใจว่ามันตรงกันคักแน่พุ่นนะ
ครับปู่
แต่ว่าเลขตัวทั้งหน้านี่ปู่สงสัยตอนนั้นเพราะว่าคันว่าลงศูนย์ก็สิขึ้นเป็นสองนั่นล่ะเพราะว่า1 1คือเพิ่นให้มาตรงแล้วนะ178นะ
ครับ
คันมันยับก็คือยับเป็นศูนย์ลงเด้อคันแม่นปู่ FC เนาะ
ครับปู่
อาจจะ ญาติโยมเพิ่นอย่างนั้นก็แต่ว่าที่จริงปู่ก็ให้เป็นตัวเดียวล่ะคือ178อะตัวใดนะ แต่ว่าผู้อยากให้ยับอยากให้สาวเขาสามตัวตรงๆนะ
ครับ
คันมันขึ้นก็เป็นยับจากสองนี่ก็เป็น278จังซี่นะ
ครับ โอ้ก็ซื้อได้ไปฮอดอัน378ละปู่
แม่นกับเลขโทรศัพท์เลขโทรศัพท์
078 ครับผม 178 278 378
เลขโทรศัพท์เลขที่ตัวนี่ล่ะเลขที่ตัวอยู่ท้ายนี่ล่ะให้ว่ายับจับเอาเลยวันต่อไป
ครับ ครับปู่
จับเอาเลยคันมันมีมันก็จะเป็น3เนาะคันมันเลขโทรศัพท์เนาะ
ครับผม
มันก็จะเป็น378แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันเอาซื้อทางหน้าคันซื้อไล่ทางหลังมามันก็จะเป็น378คันเอาทางหน้ามันก็เป็น387เนี่ยมันเลขตัวเดียวกันอยู่ไหม
ครับ แต่ว่า ตัวที่ปู่ได้อีหลีก็คือ178ได้อครับพี่น้องครับ
เนี่ยตัว178ตัวใดตัวนางนิมิตได้เลยคือ
ครับ
178ตัวตรงๆเลย แล้วก็ขีดเส้นแดงพร้อมเลยตัวนี้เน้นเลย
แต่ว่า ครับผม เน้น
เน้นเลย
เน้นตัวนี้แหละครับผม 178
178 เนี่ยแม่นเน้นเลยตัวเน้นอันนั้นคือบอกยับซื่อๆ
ครับ
อันเขาบ่เขียนลงก็ได้คือได้เว้าของทีละ
ครับปู่
คันบ่เขียนลงก็บ่เป็นหยังวันต่อไปเขาเขียนลงแล้ว
แล้วลูกท่านนี่ลูกอันจดใบบันทึกซื่อๆครับผมท่านนี่เขียนใส่กระดาษ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกันเขียนลงก็เฮาก็เห็นเป็นก็บ่เป็นหยังกันซ้ำบ่หลายตัวดอกคือ มันเลขตัวเดียวนั่นล่ะ เอาล่างมัน
ครับผม
สองตัวก็จับออกแล้วเนาะอัน78 87เนาะ
ครับปู่
นั่นล่ะจับนี่ล่ะจับหางมันตัวนี้ล่ะ เอาเป็นล่างมานี่
เอา เลขล่างเด้อครับบัดนี้
เอาล่างมานี่ล่าง
ครับ
ล่างล่างล่าง ล่างนี่ปู่นิมิตฝัน มีศพมาอยู่ข้างปู่สองศพข้างนี้ก็สองศพข้างนี้ก็สองศพปู่เป็นฆราวาสนอนเฝ้านะ
ครับผม
ปู่ที่แรกปู่ตีว่ามัน252บ่ซั่นเนาะแต่ว่าอยู่ล่างนี่ปู่ก็ว่ามันบ่เป็นเลขสามตัวซั่นนี่ มันต้องเป็นเลขสองตัวเลขล่างนี่ปู่ก็เลยมาซั่นที่จริงกันมันตีศพอยู่ข้างนี้มันก็สองแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ข้างนี้มันก็สองปู่นอนอยู่กลางนะ
โอ้ปู่นอนอยู่กลางศพ
แล้วปู่ก็เป็นฆราวาสปู่ก็ต้องเป็นน้ำหาอยู่เพราะว่าบัดเนียน ปู่ก็เลยมาตี252นี่ปู่ว่ามัน บ่แม่นนะซั่นดอกเพราะว่ามันเลขล่างนี่มันอยู่ล่างนะ
ครับ
ปู่นอนเฝ้าแล้วก็เพิ่นก็ว่าอีก2คืนจังสิเผาว่าซั่นปู่นอนเฝ้าอยู่หั่นว่าซั่นน้อย ปู่เป็นฆราวาสปู่ก็ย้านนะเนาะ นี่ไปนอนเฝ้าตั้ง2คืนว่านี่ไป <laughs> ปู่ก็เลยว่าเอ๊ะสองนี่คือเน้นทั้งสองคืนจังค่อยสิเผาแล้วก็มีสองศพอยู่ข้างนี่ข้างนี่ก็สองศพมันน่ะ
<laughs> สองครับผม ครับผม
ปู่ก็เลย ตีออกมันสิถือว่าเอาลองปู่ตีลองเบิ่งเอาลงเบิ่ง
ครับปู่
ปู่ตีเป็นจังซี่ตีเป็น25
25
เขียนลงเลย25แล้วก็22
ครับ 22
คันจะกลับมันเอาก็จังค่อยกลับมัน5225นี่
ครับ
ก็ได้ว่าผู้ให้ลงว่าเอา25แล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อม25นี่เน้น25เลย
เน้น25ครับผม
เพราะว่ามันสองศพเด้ปู่ก็นำหานะ
ครับ
ปู่ตีเด้นี่ ปู่ก็เลยว่าเอาตัวนี้ละสนุก22นี่ก็เป็นเอาน้ำกันมาน้ำ
สิบ่มี สิโทษปู่สิบ่มีศูนย์มาเกี่ยวข้องบ่ล่ะปู่คนตายเดะ ปู่บ่ได้ตีเนาะครับผม
มันตายที เดี๋ยวกันตีไปหลายตัวมันหลายตัวนะเดี๋ยวละ
<laughs> ครับโอ้ลูกกันครับผมเอาตามปู่นี่แหละครับผม ครับ25ได้ครับผมน้อง
บัดนี้เมื่อคืนนี่ปู่มันมาจังซี่บัดนี้
ครับ
เมื่อโทรไปหาโยมแล้วโยมบ่ได้ รับว่าสิจังมื้อรุ่นยังเอาค่ายากอยู่นะ
อ๋อครับผม
บัดเมื่อคืนนี่จังมันจังมานิมิตอีกบัดนี้ว่ามาเป็น61ว่าซั่นเอ้า
หือ
มันก็สิหลายตัวแท้เลยเนี่ยปู่ก็ยังมาว่าเอ้า
ครับ
มันคือจังว่านั่นกันเอาคือแม่นสิเลขตัวนี้บ่ทันอยู่บ่ซั่นนี่เลขลางนี่มันสิบ่ทันได้อยู่บ่ซั่นนี่
ครับ
ก็เลยเอาไว้นำ
นิมิตจั่งใดปู่
นิมิตว่า61เลยว่าซั่น
โอ้ครับผม
เอาไว้3คู่ซะลางนี่เอาไว้3คู่มันมี25กับ22แล้วก็6กับ61
นิมิตล่าสุดเลยนะปู่
ล่าสุดนี่61อ่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวปูเน้นที่แรกนี่ปูเน้นว่า25ล่ะ
ครับผม
มันสิมีอยู่3คู่ มีอยู่3คู่แต่ว่าตัวปูที่เน้นปูเน้นเนี่ยปูเน้น25
ครับผม25 22แล้วก็61ครับผมล่าสุดเลยที่ปู่นิมิตได้ครับ คืนวันที่26นะปู่เนาะ
แม่น
เมื่อคืนนี่ครับผม ล่าสุด เอาปู กะ
เดี๋ยวอันปู่จะเว้าสู่ฟังอยู่อันตอนนั้นมีอันพี่น้องปู่นี่ล่ะเพิ่นนั่นงวดนั้นเพิ่นมาเหยียบขาให้ปู่ปวดขาเนาะ
ครับผม ครับปู
เพิ่นมาเหยียบขาให้งวดนั้นนั่นปู่ก็เลยโทรเพิ่นมาเหยียบขาให้ก็เลยคุยกัน อันงวดนั้นมันปู่เลขปู่มันเข้า35เนาะ
ครับผม
บัดนี้ของเราเราว่ามักตัวเดียวนี่แหละว่าซั่นฝันได้ว่าซั่นว่าที่ซื้อ68ตัวเดียวนี่แหละว่าซั่นออกของเราอีหลีไหม ของปู่มันเข้าล้างงวดนั้นเข้า35นั่นน่ะ
ครับผม
บัดนี้เราเลยโทรไปหาเราเลยเราเว้าสู่ฟังว่า เราได้อัน098ว่าซั่นปู่ก็เลยว่า อาเทียมันแม่นของเราก็เลยว่าเอาเป็นตัวมาลงขึ้นเวทีเบิ่งนำกันนะซะดอกเราคือฝันคิวอยู่ซั่นนะ
ครับ
ได้บ่ได้อยู่เนาะ
งวดนี้บ่ปู
แม่นฮอดนี่ล่ะโทรไปถามเราลุงนั่นล่ะ
ครับ
เอิ้นเพิ่นลุงแล้วเราว่าฝันว่าได้กุ้งกับปลาว่าซั่นเราว่าเอาใส่กระตาว่าซั่นเราเลยตีตาเป็นศูนย์
ครับ
กุ้งเป็นเก้ากับปลาเป็นแปดว่าซั่นให้เราลองขึ้นเวทีเบิ่งดูเราสิเข้าบ่
เลขลุงปู
เป็นโยมเราเป็นโยม
ครับผม
เราฝันว่าเราได้
เลขลุงปูฝันแม่นเนาะปูเนาะ
เอา ไอ้ปลาเราฝันแม่นนะเอาลองเบิ่งหาเทียมันเข้าตามตัวของเราคือกัน
ครับผม
บ่ต้องจับออกดอกคือเอาตรงๆเลยคือ098นะ
098เด้อครับพี่น้องปูแถมให้
มันก็ใกล้ๆกันกับเลขปู่อยู่นะ
ครับผม
เอาลองไว้เบิ่งหาเทีย
ครับ
เราลองขึ้นเวทีนำเบิ่งหาเทียเราเข้านำนะ
ครับ แม่นอยู่ปูเพื่อพี่น้อง FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเคยถืกเนาะครับผม
แม่นฮะแต่มันเข้าบ่เข้าตัวนึงก็อาจจะเข้าตัวนึงเนาะ
ครับผม
มันก็บ่แน่นอนเพราะว่ามันอยู่กับดวงนำเด้
อ๋อเพิ่นฝันแม่น
หาเทียมันเข้า
ครับ
เราฝันแม่นเนี่ยงวดนั้นปู่ก็ได้ อันปู่ก็เลยมาเน้นเอาโต๊ะเก้าอี้ตารางนะปู่ก็เลยเน้นเอา35อัน336กันเนาะ
36ปูครับผม ใช่ๆครับผม
งวด36กันนะก็ ของเราเพิ่นว่าสิซื้อตัวเดียวแล้วว่าซั่นว่า68นี่แล้วซั่นบอกว่า68ของเราอีหลีว่านี่แม่โอ้วัดคิวตัวนี้ซั่นเนาะ
อืม
บัดนี้เลยโทรไปถามเรามื้อนั้น
ครับ
เลยว่าได้ตัวใดซั่นเนาะเราเลยว่าได้ตัวนี้แหละสิซื้อตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละว่าซั่นเอ้า ปู่ก็เลยว่าเอ้าคือเขากันกับเด็กปู่แท้นั่นเนาะของปู่ก็ อัน78เนาะของเราก็98นะ
ครับ
มันแต้มเดียวกันนะมันก็ใกล้กันซะเด้ซั่นเด้
อ๋อครับผม
มันสิเข้าคู่นึงเข้าบนเข้าล่างอีกซะบ่ซั่นเด้
ครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม
หาเที่ยได้โชคได้ลาภกันล่องขึ้นเวทีเบิ่งหาเที่ยเราก็คักอยู่นะ
ครับปู
หาเที่ยนั้นปู่ก็อยากบอกบุญให้อันนั้นนำแน่ซั่นดอก
ครับผม
หาเที่ยมีผู้อยากเฮ็ดบุญนำปู่สร้างร่วมปู่แล้วก็บ่ทันได้พอดอกก็ขาดหลายอยู่
ครับ
ปู่ว่าสิปู่กระเบี้ยงนี่ล่ะหาเที่ยมีอัน FC หรือญาติโยมอยากทำบุญนำปู่ก็โทรมาเบอร์นี้ได้
ครับผม เดี๋ยวลูกจะขึ้นให้เด้อครับผม
ให้ญาติโยมก็จะเฮ็ดบุญนำปู่ก็โทรมาได้กันมีผู้มีโชคมีหมันก็เลย
ปู่ก็จะสร้างบูรณะกุฏิคือเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่นปู่กระเบี้ยงล่ะมันก็ว่าท่านพ่อมันก็หลาย
ครับผม ครับ
มันก็หลังไงเสา28ต้นหมดอ่ะ
เอาปู่
มันเดินไงอยู่บ่มันบ่ทันพ่อนะได้ก็ได้มาแน่อยู่ก็ญาติโยมก็เพิ่นก็ถวายมาอยู่ก็ผู้ละเล็กผู้ละน้อยอยู่ก็แต่ว่าบ่ทันพ่อนะ
ครับ
อาจจะมีโชคมีหมานวันนี้ฮะจะมีผู้อยากทำบุญนำปู่ก็ ยังโทรมาเอาหลังไม้นำปู่อัน บัญชีอันก็เลย
ครับปู่
อาจจะมีผู้อยากทำบุญนำผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ
ครับปู่ครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อครับผมปู่วัดป่าอุดรก็ให้ แนวทางมาแล้วครับผม ครับ ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เอาจำนี่เนาะ
ครับปู่
เอาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับผม
เอาเจริญพรเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับก็ตามมาให้พี่น้อง FC เด้อครับผมสำหรับแนวทางของ เลขนิมิตของปู่วัดป่าครับผมครับก็ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมปู่ให้เป็นเลขนิมิตเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายหางครับผม ทั้งบนทั้งล่างครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภเพื่อได้ร่วมทำบุญบูรณะกุฏินำปู่ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ